แตงโมคืออาบน้ำโดนแท้วะ บ่ตากผ้าให้จะเข้าแฮงสิหิวข้าว ฟ้าเฮ็ดนี่ แตงโม อาบน้ำโดนแท้ มึงอาบน้ำแล้วมึงลอกหนังเกาะฮะ แตงโม
ยัง
ว้าย ไปตากผ้าให้เอื้อยเด้อดู
เอ้า
เอื้อยสิซอยนี่ให้มันแล้วแล้วคั่วกินน่ะ
ข่อย ข่อยยังบ่ได้ใส่เสื้อผ้าเด้เอื้อย
เอาบ่ใส่ก็ไปตากแล้วเป็นหยัง
ให้ไปตากเลยวะ
เออ
ใส่
ตากให้ไปเอื้อยจะผัดอันนี้ท่า
ใส่เสื้อเอื้อยอยู่ใส่
ปูน จักพูนแล้ว ตากให้แล้วปั่นแล้วแห้งแล้วแหละ ตากให้ซื่อๆ
อิหยังว่าใส่แต่ข่อยโอ้
ว้ายมีน้องผู้เดียวบ่ใช่น้องให้ใส่หมาตัวใด
เดี๋ยวเดี๋ยว หิว กินแตงโมกันเจาะเบิ่งก่อนมันแดงบ่
เจ้าสิฟ้าจ้ออิหยังก็จะไปเบิ่งมันก่อนให้แม่
เออ
ว้ายบ่เคยกินติ
หิว
ถ้ามันมากินพร้อมกันตัว
สิไปเบิ่งดอก
มันตากบ่เป็นเด้ซั่นน่ะ
เจ้าสิไปใส่ด้วยนี่
เฮ็ดแล้วก็จะไปงานซอยเขาเจ้าห่อข้าวต้ม
อืมอืมอืม ไปวันนี้ล่ะ ไม่ใช่ อืม ว้ายมาขาวแท้ โอ้ยเสียในบ่ใส่ ส่งในบ่ใส่ ปาด ปาด จั่วหูไว้อย่างดี ว้า แตงโมจ๋า แตงโมจ๋า
เฮ้ยเหนื่อย
มันเด็กกว่า
ไอ้มีมากินบ่
ฮะ
มีมากินมาอยู่เขา
เอา
กดไปแล้ว
เมีย เป็นหยัง
ผิดกันเนี่ยแหละ
เอาอีกละ เขาบ่เฮ็ดให้กิน
เอ็ดจะได้มันผิดกัน
บ่ เฮ็ดให้พออยู่ตัวว่าติ
แม่น
เอาเอาหากินรถมีหยังก็หากินเลย
บ่ บ่คนคนนั้นไม่ค่อย
เออ ลูก
ไปไปมาหาเขากิน กันละ
ผู้ชายหน้าตาดีบ่ต้องง้อไม่ยิงดอก
จะว่ากันจะว่ากันเขา
เออหากินหากิน
โอ้ บ้านนี้บ่มีมากินละ ดูนี่เด้
โอ้
โม่
อยู่นี่ก็บ่มีหรอกมีแต่แก้วใส่เก้าละ
ไอ้ก็นี่ระบบโม่มีมะพร้าวโม่ของมัน
เอาเอาซั่น
เออคือควรนะยันช่วยจูเอา
อืม
เอา ผู้ใดไม่จ่อกินก่อนเขาเนี่ย
มันเป็นนอนจอบ่
หอมให้หิ้งกิน
ว่า
คือว่าวะ
อืม
อืม พาเลยเนาะ แดงแน่ไว้ เดี๋ยวไว้ หิวเขาหิวเขา โม่ก็บ่ค่อยหวาน ซื้อร้านไหนวะ
มันบ่สุกบ่
สุก
เอ้า บักแตงโมหยังก็เป็นสีน้ำสีขาวสีเก๋ อืมดมดูล่ะ อืม น้ำสีขาวไหม
ก็รู้แล้ว มันขี้เข่าเขายังว่าเขาแจนบางอย่างก่อนเป็นพงอะนะ
ฮะ
ดีนะเขามาพอเลยครับมันเน่าจิรถ
เกือบเน่า
อ๋อ ค่ะ ลุง
อะไร
อืม ตามรถ
อืม มันจะหวานเนาะ
บ่โมร้านไหนเขาข้าวเหรอ
เพราะน้ำมันออกมีน้ำออกขาวๆอะไรไหม
ข้าว
ข้าว
อืม เนาะเออ
เอาเขาเสียบไปได้หรอ อืม
กินขานี่ได้ไปหายันกัน
เออ
คุยงานกันเมื่อไหร่งานเราคนเกิด
เออเออ
แค่นี้แหละ
อืม
โอ้
เอา
เปียกสบายแล้วยังแอร์ยังดี
โอ้ยฮ้อนเนาะไปอยู่ทางนอกก็ฮ้อนหลาย
แม่นเนี่ย
เป็นไงเขาเฮ็ดหยังไว้ให้กินเนาะ
โอ้มีดอก
ฮะ
บ่มีมีบ่ม่วนว่าเดียว มีแค่บักโม่น้อยเดียว
ฮะ
บักโม่
อยู่ไส
วางอยู่โต๊ะเจ้าอย่างเนี้ย ข่อยพาเลยข่อยหิวเขา
บ่
อืม
กินแล้ว
อุ้ยจะเหลือเวลาคนหิวอ่ะ แต่ว่ากินบ่บ่อิ่มท้องหรอก
ฮะ
กินกินไม่อิ่มท้อง
เป็นยังไง
บักโม่มันขาวหมด เจ้ามันคือร้านไหนบอกไว้ได้ข่อยขอร้านมันขีบ
โอ้บ่ฮู้แตงโมซื้อมา
อืมไปบอกเขา อืมใครเน่า ติดคออยู่เขา
ฮะ
ติดคอเขา
โอ้ยมันสิมีบักโมขาวมาแต่ไสเด้อนี่
เดี๋ยวอ๋อเดี๋ยวผมนั่ง นอนกินหยิบกันนะไอ้
เออเอาเอา
ใจเย็นก่อนมาหาเมียหากินข้าวกัน
บักปอบนี่ สแต็กน้ำกูแล้ว
อยากสุขภาพดีผิวพรรณดี อย่าลืมดื่มกาแฟเก้าดีนะจ๊ะ